ตัวเองสวัสดีครับ วันนี้เราก็ตัดที่ระยองนะครับ นะระยอง นะครับช่วงนี้เนื้อที่จะขึ้นไปกระทุ่มแบนยังไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อกล่องนะครับเป็นเบอร์กล่องก็คือเป็น สำหรับส่งออกนั่นเองนะครับช่วงนี้ผมก็ตัดทุเรียนกัน ทุกวันนั่นแหละจริงๆก็ตัดกันทุกวันนะครับแต่ว่าที่ผมไม่ได้ขึ้นคลิปไม่ได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยเนื้อมันจะเป็นเนื้อกล่อง นะครับช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าแนะนำว่าให้หยุดก่อนนะครับนะให้รอขายประมาณสักต้นเดือน มิถุนายนนะครับเดี๋ยวผมเอาของลงแน่นอน นะครับใครที่รอของที่กระทุ่มแบนนะครับต้นเดือนมิถุนายนนี้เจอกัน นะครับเนื้อแก่ๆแน่นอนนะครับเรามาไล่ตัดเบอร์หัวกันก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเนื้อแก่ตกไซส์แก่ๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงทีหลัง นะครับนี่คือ การทำงานที่เน้นนะเน้นนิดนึงนะครับอยากให้ทุกคนได้เอาของดีๆไปขายถามว่าถ้าผมเอาลงไปได้ไหมตอนนี้ได้นะครับแต่ว่าเนื้อมันยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงไหนที่เนื้อมันดีเนี่ยที่เนื้อสำหรับคนไทยกินเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาไปขายกันเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะเอาลงให้นะครับแต่เบื้องต้นแจ้งก่อนเลยว่าประมาณต้นเดือนมิถุนายน นะครับต้นเดือนมิถุนายน นะฮะ ตอนนี้ทีมงานเราเป็น10มีดเลยฮะ10กว่าคู่เลยนะฮะตอนนี้กำลังเร่งทำงานอยู่ส่วนนี้น่าจะมีประมาณสัก 40-50 ตันนะครับนะเรากำลังไล่ตัดกันอยู่ นะครับเดี๋ยวตกไซส์เราจะลงกระทุ่มแบนช่วงหลังนะช่วงหลังต้นเดือนนะหลังสิ้นเดือนเนี้ยนะครับ เอาลงแน่นอนนะครับนะใครที่รอของอยู่ก็อดใจรอกันนิดนึงอย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะเก็บทุนของท่านไว้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวผมเอาของดีๆไปให้ขายนะครับเจอกันที่กระทุ่มแบนประมาณต้นเดือนนะ เดี๋ยววันไหนที่ผมเข้าสวนผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะ ให้ดูแต่ของอาจจะไม่ได้เอาลงนะครับก็จะเอาลงทีเดียวประมาณต้นเดือนรอแก่ๆเดี๋ยวเอาไปขายแล้วแบบว่าลูกค้ากินแล้วแบบ happy ดีกว่านะช่วงนี้มันเป็นเนื้อเบียดแล้วก็ราคาก็แรงด้วยนะครับราคาแรงด้วยนะต้นเดือนราคามีแนวโน้มว่าจะลงนะครับมีแนวโน้มว่าจะลงแต่อาจจะไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าของมันมีไม่เยอะ นะรุ่น2บอกได้เลยว่าของมีไม่เยอะนะครับใครที่คิดว่ามีเยอะไม่จริงนะผมบอกได้เลยว่ามีแหละแต่สู้รุ่นแรกไม่ได้รุ่นแรกเยอะกว่าแต่รุ่น2เนี่ยรูปทรงอะไรพวกนี้สวยกว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะใครที่ต้องการของต้องการเอาไปขายที่กระทุ่มแบนนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับอดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ